ถ่ายวีโอแล้วบอก สวัสดีครับวันนี้น้าอ๊อดฟิชชิ่งได้ปลามานี่ ปลามานี่4ตัว จะทำกินนะครับปลากระสูบนี่ กำลังลอกเก็บอยู่ มาทอดกินเนาะ พาลูกสาวกินน้ำ ตัวใหญ่ไหมนะลูก
ใหญ่
บอกแม่ที่เอาไส้ออกวะ ถ่ายปลาลูกนี่ ปลากระสูบตัวน้อย ปลากระสูบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปลากระสูบใหญ่ เราถ่ายภาพนิ่งนะ จึ๊บ ถ่ายวิดีโอป่ะ ถ้าเกิดจะถ่ายภาพนิ่งก็กดตัวนี้ลูก
รู้แล้ว
เห็นปลาไหม
เห็น
ขอเก็บปลานะ
พ่อ
บอก เนื้อแดงแจ๋เลย โอ้ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ใส่เยอะวะ หน่อยนึงเนาะ
หน่อยนึง ใส่พอได้ทอดปลา ไม่งั้นมันติดกระทะ
ทอดให้มันเหลืองเลยป่ะ น้ำจิ้มบ่ใส่หมด ปลากระสูด ไปตกมาได้ก็ทอดกิน เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ตัวใหญ่
น้ำจิ้มก็มีอยู่นี่ค่ะ
บ่มีแล้ว
เออ น้ำจิ้มก็มีให้ไปทำ
เอ้ย น้ำจิ้มถั่วไอ้นั่นน่ะ หวานๆ นะ ไม่ทำบ่ นี่สองตัวนี้ทอดเสร็จแล้ว นะครับ ทอดมาได้ครึ่งทางแล้วก็จะเหลืองแก้วนะครับ แซ่บแซ่บ แล้วสุกแล้วตอนนี้นะครับสุกแล้วเตรียมลงจานเอาจานมา ใส่
วายกลางสนามเพราะล่าสุดวันนี้เราไปที่งานศพนะครับคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงคือผลวินิจฉัยน้องออกมาแล้วว่าน้องหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแล้วก่อนหน้านี้น้องจะมีอาการหอบแต่ก็ไม่นึกว่าภาพเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมเห็นน้องจะไปเตะบอลแล้วเกิดอาการกำเริบเพราะน้องนี่ชอบเล่นบอลนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จากภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะตอนแรกสงสัยว่าเกิดอะไรทำไมลูกไปเล่นบอลแล้วเสียชีวิตแต่ผลชันสูตรออกแล้วฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
อร่อย สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ